คลิปนี้สิพาไปตั้งค่าบัญชีรับผู้รับรายได้ ผู้เสียภาษี ตั้งค่าให้มันจบทุกอย่าง และก็รอโฆษณาเข้ารอเงินเข้าอย่างเดียวครับ เอาไปกัน
ส่วนมากที่ทุกคนผ่านกันก็คือการสร้างรายได้จากดาวนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลยโดยกดไปที่ลูกศรนะครับ แล้วก็มาสู่หน้านี้นะครับ คือการใส่ชื่อนะครับ ชื่อนามสกุล ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นามสกุลภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิดนะครับ พศให้เปลี่ยนเป็นคศนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับผม จากนั้นมาสู่การป้อนข้อมูลธุรกิจนะครับ ให้ติ๊กเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประเภทธุรกิจให้เลือกเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ เจ้าของคนเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปเลยครับผม และก็จะมาสู่การป้อนข้อมูลของคุณอีกครั้งนะครับ ก็ใส่ชื่อเหมือนเดิมครับ ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อกลางนี้ไม่ต้องก็ได้ครับผม แล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดพศเปลี่ยนให้เป็นพคศนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ให้ไปถามลูกๆหลานๆที่ม.4 ม.5 ม.6 นะครับ ไปถามเขาสามารถตอบได้ครับผม
หรือถ้าพี่น้องคนไหนมีลูกเป็นครูบาอาจารย์ก็ถือกระดาษไปให้เขาเขียนให้ครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กดถัดไปครับผม มาถึงหน้านี้ให้ใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีครับ บัดนี้ไปหาใส่เนาะบัดนี้กับหมายเลขบัตรประชาชนของเจ้าของนะครับพี่น้อง แล้วก็ติ๊กถูกที่บทลงโทษแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับผม
มาถึงหน้านี้นะครับ คือการตั้งค่าบัญชีผู้รับเงินครับผมมองนี้ละเงินสีขาวเฮ้ามองนี้ครับ ก่อนอื่นก็คือเลือกประเทศไทยครับผม แล้วก็ใส่ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ แล้วก็ Swift Code ครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคาร เดี๋ยวไปเอา Swift Code ก่อนครับพี่น้อง สิไปหาใส่เนาะ Swift Code มันนี่คือเป็นแต่ยากแสเอาตามผมมาครับผมสิพาไปหา ไปพี่น้องไปเอา Swift Code กันบัดนี้ เห็น Google Chrome ครับ ที่เป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองน่ะจิ้มเข้าไปเลยครับ Google Chrome นี่ตรงนี้เด้อจิ้มเข้าไปนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าที่ค้นหานะครับเว็บไซต์เนาะเฮาพิมพ์เข้าไปเลยครับว่า Swift Code ครับผมสิเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้ครับผม เอาในนี้ผมสิพิมพ์ว่าภาษาอังกฤษเนาะ เห็นคำว่า Swift Code ครับ จิ้มเข้าไปครับผม แล้วก็จะมีเว็บไซต์ที่มาบอกว่า Swift Code อยู่หม้องใดนะครับเราเลือกเอาเลยเว็บไซต์ใดก็ได้ครับ เอาตัวนี้เนาะอันแรกเลยนี่ จิ้มเข้าไปเลยครับ อันแรก <coughs> ก็สิมีโลโก้ธนาคารต่างๆครับขึ้นมา นี่ครับ อันนี้คือ Swift Code ครับ วิธีเอา Swift Code สมมุติว่าธนาคารกรุงเทพแม่นบ่ตัวสีฟ้าๆนี่ครับ อันนี้ก็เอิ้นว่า Swift Code ครับก็จิ้มค้างไว้แล้วก็ Copy เลย ในที่นี้ผมสิเอาธนาคารนี่เนาะกรุงเทพเนาะครับผม ผมก็จิ้มตัวสีฟ้านี่ครับ จิ้มแล้วก็คัดลอกเลยครับ คัดลอกปุ๊บนี่ แล้วเอาไปวาง
วางใส่หม่องคำว่า Swift Code นะครับ ตรงลอดลูกศรชี้เด้อครับ
ต่อไปกดปุ่มสีฟ้าตรงที่นิ้วมือชี้เลยครับ ลิงก์วิธีการชำระเงินนะครับ ต่อไปให้เลือกวิธีที่คุณต้องการรับเงินนะครับ ตรงนี้ให้เลือกลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตนเอง แล้วก็กดลิงก์กับบัญชีการเงินเลยครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ หน้าเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณ ให้จิ้มตรงคำว่าเพิ่มข้อมูลภาษีนะครับ
ถึงตรงนี้เขาจะให้เราเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้าก็ให้กรอกใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ถึงจะเข้าได้ เสร็จแล้วก็กดที่ดำเนินการต่อได้เลยครับ มาฮอดหน้านี้นะครับสิมีคำว่า get start นี่ครับเนาะให้จิ้มตรงคำว่า no ด้วยครับ no นะครับจำไว้ no ทั้งสองอย่างเลยครับ เพราะว่าเขาสิถามว่าเฮาเป็นบุคคลที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาบ่นะครับ เป็นคนของเขาบ่นะครับเฮาจิ้มตรงคำว่า no เพราะว่าเฮาบ่แม่นเนาะเฮาอยู่ประเทศไทยนะครับเอาตามนี้นะครับ no ทั้งสองอย่างเลยนะครับ มาฮอดหมองนี้ครับนะครับก็คือใส่ชื่อนะครับชื่อเต็มนะครับแล้วก็เลือกประเทศครับผมนี่เลือกประเทศเด้อที่วงกลมไว้นะครับ ส่วนข้างล่างสีดำนั่นคือหมายเลขบัตรประชาชนของเฮาครับที่เฮากรอกไปแล้วมันสิลิงก์เข้ามาครับผมแล้วก็ติ๊กถูกที่คำว่า I have นะครับ non US นะครับตินนะติ๊กหมู่หันนะครับแล้วก็ตอบแล้วกดถัดไปได้เลยครับผม มาฮอดหน้านี้ให้เราเช็คว่าที่อยู่ที่เฮาใส่ไปถูกต้องบ่นะครับ ถ้าถูกต้องกด next ไปเลยครับ ถ้าสิแก้ไขก็กดตรงคำว่าข้างล่างนะครับ ตัวภาษาอังกฤษสีฟ้าๆข้างล่างละนะครับ กดตามเลยครับ มาฮอดหน้านี้นะครับให้เฮาติ๊กตรงคำว่า 0%นะครับ ถ้าติ๊กผิด เขาสิหักหลายกว่าหั้นนะครับ เพราะว่าเฮาบ่แม่นพลเมืองของเขา ให้เฮาติ๊กว่า 0%นะครับอย่าติ๊กอันอื่นเด้อเขาสิหักหลายนะครับ
มาฮอดหม่องนี้นะครับก็ให้ติ๊กตามที่ผมวงกลมไว้นะครับ ติ๊กตามเลยครับก็มันมีแต่ภาษาอังกฤษครับอ่านบ่ออกติ๊กตามได้เลยครับผม มันคือข้อมูลภาษีWVN ที่เฮาบ่แม่นพลเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ครับติ๊กตามได้เลยครับผม มาฮอดหม่องนี้นะครับ ก็คือติ๊กตามคือเก่าครับผม ติ๊กตามแล้วก็ใส่ชื่อเต็มนะครับ ภาษาอังกฤษ แล้วก็เช็คว่าวันเดือนปีเกิดถูกต้องบ่แล้วก็กด next ไปได้เลยครับผม มาฮอดหน้านี้นะครับ พี่น้องบ่ต้องกรอกหยังเพราะว่าเขาลิงก์มาให้แล้ว ให้เฮาเช็คว่าชื่อถูกต้องบ่นามสกุลถูกต้องบ่วันเดือนปีเกิดถูกต้องบ่นะครับ แล้วก็กดหม่อง Submit Form นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับผมบัดนี้ก็รอโฆษณาเข้าอย่างเดียวครับก็หวังว่านะครับลุงป้าน้าอาที่เบิ่งคลิปนี้จบแล้วนะครับก็หวังว่าคือสิเฮ็ดเป็นสู่ผู้สู่คนนะครับ หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ผมเพื่อนรักปัทุม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม